ดมันขึ้นให้ งับดากมันงับหัวมันลง กินข้าวแล้ว
สินั่งกินข้าวแล้วเด้อบัดทีนี้บ่เห็นคอมเมนต์เด้ออยู่ไกล
หนูก็บอกไปไว้ไกล
เอาทางนี้ก็พอทางนี้มีคนไปบัดทีนี้ ไล่ไม่แล้วอย่าจื้อ บ่ได้พอ20นาทีเลยมั้ง หยุดเหรอ
อิหยังก็ซ่าง คันได้นั่งกินข้าวแล้วอุกกาบาตสิตกอิหยังก็ซ่างอยู่บ่หนีพาเขาเด็ดขาด อยู่บ่กินแล้ว
อย่าว่าเถอะแล่นเดี๋ยวก็แล่นเข้าน้ำ
เออยกเว้นอันนึงยกเว้นอันนี้
เออ เขารู้ขนาดกินบ่ได้แล้วอยู่
นี่ก็ปวดอยู่
เปียบ่ละอันโทษเดียว
แต่ว่าเปิดกระยาสั่นแล้วหิวข้าว
นั่น เป็นเบาหวาน
มันเป็นหนักหวานเลยทีเดียว
มาตื่นเช้าเป็นสิล่ะ ถ้านอนแบบว่าถ้านอนไปเลยแล้วตื่นยามบ่ายยามเที่ยงเสียบ่เป็นเด้ แต่ถ้าตื่นเช้านี่เป็นโลด แล้วโดนๆเที่ยตื่นเช้าคน
ไปเดี๋ยวไปเฮ็ดงานเขาได้บูบว่าบูบ
อ๋อฮะต้องกินข้าวไปจ้ะเนาะ ต้องกินข้าวเช้าจ้ะเนาะ
สมัคร
มันก็บ่อยากกินอีกล่ะก็จะขี้อีกล่ะ
สมัครไม่ต้องทำคือว่ามึงไปสมัครกับแม่นี่ แล้วก็สมัครให้กิน
เขาสิเห็นบ่เนาะ ว่าเขาต้องเห็นไหมตรงไปปะนั้นเรามีคนอ่านไปเดียว
คนส่งไป180,000
มีคนเบิ่งไป
บ่
แต่สมัครของมันเลย บ่ต้องเบิ่งยาก
นี่เขาได้อ่านไป อ่านได้อ่านอยู่
เอาล้วนลง
โอ้ย
คนส่งหลายเด้
ล้วนพาลูกเราไปสมัคร ที่ไหนคนหนึ่ง เรียกบัตรอะไรนะ
ต้องพิมพ์ทับไปอีกให้มันเด้งขึ้นอันดับแรกๆของเขา ตั้งแต่บอกอหย่างไผ่วงศธรมันก็อันนี้ มันส่ง แต่ว่าของมันเป็นเทปเนาะส่งเทปมาจากไป บอนนางไปมันไป
บางคนป้าส่งคลิปแล้วจ้า เต็มเลย
มึงบ่บอกเขาติดนะ
ก็บอกแล้ว
มีคนส่งไปหลายเลยทีเดียว
แน่นอน
อันนั้นอยู่ในคอมเมนต์จ้ะ
แม่น ให้คอมเมนต์ไปประกาศ
แม่นบางคนเขาก็ไปบ่สะดวกเนาะเขาก็ส่งแบบนี้เอา
ที่นี่ มันเป็นแบบนี้เด้
แม่ว่าแต่หนูสิไปกับแม่
มันเป็นช่วงวัยเด้ทีนี้
อ๋อ
มันต้องทำสามวัยผู้เฒ่าเป็นกับผู้เฒ่าเด็กก็เด็ก เด็กเด็กเด็กน้อยก็เด็กน้อย
เด็กน้อยต้อง
วัยรุ่นก็วัยรุ่น
อืม
บ่เอาเปรียบกัน
ช่วงวัยรุ่นนี่ล่ะมันยาก มันหลาย
แม่น
อืม ผู้เฒ่านี่สิบ่ค่อยมีเดะเนาะ ผู้ใดว่าเสียงดีๆอะ
โอ้ย
แต่ก่อนผู้เฒ่าไปร้องแข่งวัยรุ่น
หือพ่อใหญ่เขียน พ่อใหญ่เขียนก็เสียงดีเด้ออี
บาง
แพ้วัยรุ่น
พ่อน่ะ
คนน่ะ
บ่ชนะ
บางคนน่ะผู้เฒ่าเฒ่าแบบ บ่ได้เรื่องเลยก็มีเขาก็ยังเข้าได้
เออพ่อใหญ่เขียนเลาเสียงดีเด้อยายพ่อใหญ่เขียนเนี่ยอีหลี
อืม
รุ่นพ่อใหญ่เขียนนี่สิบ่ค่อยมี
อันลางคนกับผู้เฒ่าไปร้องแข่งกับเด็กน้อยก็แพ้เด็กเหมือนบักนั้นก็ไปเรื่อยๆถือแต่คนบ่ร้องเก่งบ่ได้ไปมาได้ชนะ
โคตรขี้
โอ้ยนั่นเห็นบ่ว่าแล้ว เว้าบ่ได้ตกคำเว้าอยู่
ว่าแล้ว
อ่านคอมเมนต์แหน่ยาย
<coughs> ก็เห็นหูงานบ่เป็น หูก็เบิ่งมันก็
นั่นน่ะเขาเขียนไว้ขาวๆน่ะอ่าน
ดำปื้อเบิดพุ่นมันบ่เห็นหูอะน่ะจักโตหยังเป็นโตหยังนี่น่ะ
แถวทางใต้ๆนั่นบ่
นั่นล่ะ เอาเพิ่นไปอ่านแหน่เพิ่นสิได้ดีใจเพิ่นสิหนีอีกเด้
<laughs> สวัสดีค่ะ